จุงกะนุเมะแซมไซ แล้วก็ครูบาอาจารย์เด้อค่ะ อันนี้คือแปลมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ ก็สงสัยแล้วดัวแล้วเนาะ ไปดิงแอเจ้าวะเนาะ คือนะแน่เด้อค่ะ แปลลวงแน่กุงเซาะมาให้ดาคลั่ง เซาะแบบดาคลั่ง ก็เลยเกิดความคิดที่ไป ดิงแอไอจะหมักโดยการออสโมซิสค่ะ
แบบนี้ค่ะ
โอเค แบ่งครึ่ง
แล้วเราก็จะมาเอาเม็ดของมันออกค่ะ
โอเค
เพื่อสะดวกในการกิน
ควานเม็ดออก
ถ่ายรูปไว้หน่อย
คืออะไรครับ รีวิวหน่อยครับ
การหมักมะม่วงหาวมะนาวโห่ด้วย
หลังจากที่ไม่แช่เดียบอแล้ว ไม่ให้กระดิ่งเจ้าเลียวบอ อันนี้คือแปลมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่ผ่านการเลียวเดียเจ้าแล้วค่ะ ที่เตรียมเจ้าแน่คือน้ำเชื่อมยี่ห้อเคาะตรามิตรผล เพื่อความสะดวกสบายในการเชื่อมค่ะ ค่ะ ลำดับต่อไปก็มาให้ดิงเทน้ำเชื่อมแซงจีลึงกะละมัง เพื่อที่ดิงหมักมะม่วงหาวมะนาวโห่นะ มะยมเคาะมาให้ค่ะ ที่เตรียมดัว เทเสร็จแล้วเนี่ย มาให้ก็ดิงจำหมักดัว แล้วก็จำเจ้าแม่ไป รสชาติไอดิงเกินในเนี้ย
ผลงานของพวกเรานะคะ ที่พวกเราทำมาได้ผลงานออกมารูปแบบแบบนี้ค่ะ
เบื้องหลัง เบื้องหลัง เบื้องหลังในการถ่าย
นี่ดูใครไล่ลงคนเลย
รีวิวนะคะ รีวิวนะคะ
ให้รีวิวในนามหมู่หรือ นามคนรู้จัก
นามคนรู้จักค่ะ นามคนรู้จัก
เอ็งคือใครวะ
รีวิวหน่อยนาย อ่ะ
ไปขึ้นมา
รีวิวหน่อย
ก็แซ่บอยู่ครับ
เป็นยังไง
หวาน มัน เค็ม
เปรี้ยว เออ เหนียว อ่ะ เหนียว
หวาน เค็ม เผ็ด เปรี้ยว
ใส่น้ำตาลกี่เม็ดคะนี่ ใส่น้ำตาลกี่เม็ด
มันก็หลายอยู่ ก็บ่ได้นับเม็ด
กินแล้วคุณไม่ได้หาว
ไม่หาว
การเก็บการแม่แปลหลวงโดยการเปลอเพาะในเกิดหลักการนะเนเดอร์ มุยในระยะแรกก็ เป็นการแพร่แบบฟาซิลิเทตของโซเดียมคลอไรด์ลึงเพาะมุดลึงเซลล์ และก็การออสโมซิสเคาะเดียลอจากเซลล์ อาเบียคือผ่านจีมุยระยะแล้วก็เซลล์ดิงเลยบ่สามารถควบคุมการลำเลียงของสารมูดและลอจากเซลล์บืน โซเดียมคลอไรด์เนี่ยก็เลยดึงมูดจีลึงเซลล์โดยการแพร่แบบธรรมดา